เมื่อลูกสาวอยู่กับพ่อสองคน จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะครับ คุณแม่ต้องไปทำธุระ อันนี้ก็อยู่กับพ่อสองคน อยู่กับพ่อสองคน ก็นอนเล่นบนเตียงกันไป ขำๆสนุกสนุกกันไป นี่ คนอะไรหน้าเหมือนกันเหลือเกิน no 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 คุณพ่ออัดคลิปให้พี่ปินอยู่นะครับ อู้เล่นอะไรบ้างอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยสิหนังสือมีอะไรบ้างคะ นี่เรื่องอะไรคะโอ้โหหนังสืออังษาอังกฤษด้วยเนาะพี่ปินเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือมากนะคะ เออว่ะ ชอบเอามาอ่านชอบมาเปิดและสำคัญคือชอบเอามาเงียบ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  เงียบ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  อยู่กับพ่อสองคนก็ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ก็น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มไป วันนี้พี่ปินอายุน่าจะ วันที่ไหนลูกวันนี้วันที่ห้าใช่ไหม ก็คือวันนี้อายุ หนึ่งขวบหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวันค่ะ ว้าว จะครบหนึ่งขวบสองเดือนแล้วนะคะตอนนี้พัฒนาการพี่ปินก็คือเดินได้เริ่มคล่องแล้วนะครับ พูดก็ได้ประมาณสัก ห้าหกคำ นะครับผม เรียกแม่เรียกหม่ำได้แล้วเนาะเรียกเย่ได้แล้วเนาะ โอ้ตาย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  แอะอ่ะพูดโชว์หน่อยพูดโชว์หน่อยพูดโชว์หน่อย งับเข้าไปกับหัวพ่อค่ะ หัวพ่ออยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เออเอาปีนเข้าไปค่ะปีนเข้าไปค่ะ นี่คือ เมื่อลูกสาวอยู่กับพ่อสองคนจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว ไปไหนลูกไปไหน ไปไหนคะ หายไปไหนแล้ววะ กล้องหายคนหายก็ไม่หายแล้วคนอยู่นี่ นะคะ เล่นกันอยู่สองคน จะจะก่อนจะ อี จะอี บุ๋ม วันนี้พ่อจะจักกะจีให้ดู พ่อจะจักกะจีคนอ้วนให้ดูจักกะจักกะใส่แว่นทำไมไม่ดู จักกะ เดี๋ยวก็หนี หายหลังไหมหายหน้ามา จักกะจี เอ๊ะ เอ๊ะ เอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะ เอาอะไรดีคะ อืม โอเคระวังนะลูกนะระวังพ่อจับเสื้อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหงายหลังนะคะ สวัสดีเพื่อนหรือยังเออนี่ลืมสวัสดีเลยนะคะ เปิดคลิปดูสวัสดีเลยค่ะอาพี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่พินอยู่บ้านยายค่ะ จะอีกัน อันนี้ในโชว์เสื้อที่เสื้อมีไฟอยู่ไหนเสื้อมีไฟอยู่ไหน มีไฟเปล่าตัวเนี้ย มีไฟใช่ไหม ไฟขึ้นเลยลูกอะไรดูพอดูไฟดิ มายัง มายัง <laughs> โชว์พุงนี่โชว์พุงที่โชว์พุงโชว์พุงโชว์พุง โอ้ยคนพุงใหญ่ คนพุงใหญ่ๆของพ่อ อ่ะเดินไปเดินไป เดินมาเดินมา ดื้อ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  ตรงนี้ต้องระวังนะคะตรงนี้มีปลั๊กไฟนะคะลูกนะแต่ไม่เป็นไรพ่อดูแลอยู่ ไม่มีปัญหาแน่นอน <laughs> นี่ลูกสาวกับเขาคนเดียวก็ดันน่ารักอ่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน เราจะไปเที่ยวกันต่อ บ๊ายบายพี่ก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไม่บอยนะคะ บ๊ายค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายเอาได้อะไรมาอีกได้แว่นตาพ่ออีกแล้ว บ๊ายบาย